สุพรรณบุรีเมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี เป็นหน่วยงานทางการศึกษา อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ถนนสุพรรณบุรีชัยนาท อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ครอบคลุมพื้นที่ 10 อำเภอ โดยแบ่งการบริหารเป็น 4 สหวิทยาเขต 1 สหวิทยาเขตนเรศวร 2 สหวิทยาเขตพุเตย 3 สหวิทยาเขตทวารวดี และ 4 สหวิทยาเขตสุพรรณกัลยา จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 32 โรงเรียน ผู้บริหารจำนวน 88 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1,813 คน และมีนักเรียนรวม 35,249 คน ภายใต้การบริหารงานของดร.มนัสนันท์ ทองศรีมันธนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี และนายสุรินทร์ นามอยู่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี บริหารงานโดยใช้กลยุทธ์การบริหารงานสู่ความสำเร็จ ยึดหลักการทำงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์แบบมีส่วนร่วม กระจายอำนาจสู่การปฏิบัติ มีความอิสระคล่องตัวในการปฏิบัติงาน มีการกระจายอำนาจสู่การบริหารงานในองค์กร มีผู้อำนวยการกลุ่มของสำนักงาน มีการกระจายอำนาจสู่ผู้ปฏิบัติงานในแต่ละฝ่าย เพื่อให้การดำเนินงานสอดคล้องกับนโยบายการศึกษา โดยมีคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา กตปน. มีเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาในระดับสหวิทยาเขต เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก และศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรีทั้ง 12 ศูนย์ ประกอบด้วย 1. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัย 2. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสงวนหญิง 3. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ 4. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนอู่ทอง 5. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี 6. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย 7. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 1 8. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม 9. ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ โรงเรียน Bangliwitthaya 10. ศูนย์พัฒนาวิชาการงานแนะแนว โรงเรียนสงวนหญิง 11. ศูนย์พัฒนาวิชาการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 และ 12 ศูนย์พัฒนาวิชาการระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ โรงเรียนอู่ทอง วิเคราะห์ผลการดำเนินงานและสังเคราะห์การดำเนินงานที่ผ่านมา เพื่อนำผลการจัดการศึกษาไปพัฒนาสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ สพม.สุพรรณบุรี สู่ความเป็นเลิศด้านการศึกษาและค่านิยมร่วม SMART คือ S Service Mind การมีจิตใจในการให้บริการที่ดี M Morals มีคุณธรรม A Accountability โปร่งใสตรวจสอบได้ R Responsibility ความรู้สึกรับผิดชอบ T Teamwork การร่วมมือกันในการทำงานเป็นทีม เรามุ่งมั่นตั้งใจเพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษา ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามหลักสูตรมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานสากล จัดระบบการบริหารการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพทันสมัย โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา สพม.สุพรรณบุรี วิถีไทย วิถีใหม่ ก้าวไกลสู่สากล